เป็นผู้เล่นไทยในรอบ 11 ปี หรือว่า 9 ฤดูกาลครับที่สามารถคว้ารองเท้าทองคำบนลีกสูงสุดมาได้นะครับล่าสุดทางโค้ชก้างเองก็ไม่ได้มาตอบโต้เรื่องนี้นะครับเรื่องดราม่าดังกล่าวนะครับ สวัสดีครับผมชุ ปรัชญานะครับคุณกับสาวการฟุตบอลไทยฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนนี้เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นนะครับไปดูควันหลงไทยลีกกันหน่อยนะครับเรื่องของเจ้าอาร์มศุภชัยใจเด็ดนะครับที่โอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับคว้าดาวซัลโวไทยลีกมาครองได้นะครับต้องเรียกได้ว่าเป็นสถิติเลยนะครับครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับที่เป็นผู้เล่นไทยในรอบ 11 ปี หรือว่า 9 ฤดูกาลครับที่สามารถคว้ารองเท้าทองคำบนลีกสูงสุดมาได้นะครับคนสุดท้ายที่ทำได้นี่ก็โอ้โหต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2012 เลยครับก็คือมุ้ยธีรศิลป์แดงดานั่นเองนะครับสมัยค้าแข้งอยู่กับเมืองทองครับเที่ยวนั้นเนี่ยมุ้ยซังเนี่ยซันโวไป 24 ประตูนั่นเองนะครับโดยมาซาทาดะอิชิอินะครับกุนซือบุรีรัมย์นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นคนเบื้องหลังที่ทำให้เจ้าอาร์มเนี่ยมีฟอร์มเทพขนาดนี้นะครับโดยเขาออกมาชื่นชมเจ้าอาร์มนะครับที่สามารถคว้ารางวัลนี้มาครองได้โดยทางอิชิอิบอกว่าโดยตนเองถือว่าเจ้าอาร์มเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆในปีนี้นะเพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆด้วยนะครับทุกทีมเนี่ยมีกองหน้าต่างชาติกันหมดเลยแต่ศุภชัยใจเด็ดเนี่ยเป็นคนไทยที่ได้ดาวซัลโวในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้มาจากการยิงลูกโทษเลยแม้แต่ลูกเดียวนะจึงคิดว่าตัวเขาเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆนะครับและคิดว่าเขาจะเป็นศูนย์หน้าที่ดีต่อไปได้และไม่ใช่เพียงแค่ศุภชัยนะที่ได้ดาวซัลโวในฤดูกาลนี้นะแต่ขอชื่นชมผู้เล่นทุกคนที่มีส่วนร่วมแล้วก็สนับสนุนทีมทำให้ศุภชัยเองเนี่ยมาถึงในจุดนี้ได้แล้วก็เป็นพละกำลังที่มาจากผู้เล่นในทีมทุกคนนะครับซึ่งก็ถือว่ารางวัลนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ของเจ้าอาร์มด้วยนะครับที่น่าจะสามารถมาแทนที่มุ้ยได้แล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะได้ดาวยิงเจนใหม่ของทีมชาติไทยเพิ่มขึ้นมาก็คือเจ้าอาร์มก็จะได้เป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยไปต่อเนื่องนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดจริงๆสำหรับเจ้าอาร์มที่คว้าดาวซัลโวได้ในซีซั่นนี้นั่นเองนะครับไปดูเรื่องดราม่าบอลหญิงกันหน่อยนะครับใครจำกันได้นะครับเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประเด็นนะครับหลังจากที่โค้ชก้างนฤพล แก่นสนนะครับกุนซือใหญ่ของทีมฟุตบอลหญิงทัพซีเกมเนี่ยตกรอบรองแล้วก็ทำได้เพียงแค่ชิงที่ 3 ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดหวังอย่างมากเลยนะครับเราคาดหมายว่าน่าจะเข้าชิงให้ได้แต่ปรากฏว่าแพ้เมียนมาซะอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งทำให้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ยับเลยนะครับสำหรับโค้ชก้างนะครับโดยเฉพาะบรรดาอดีตแข้งซีเนียร์ของทีมชาติไทยนะครับที่เคยไปเล่นฟุตบอลโลกอย่างไหมธนีการแดงดาอะไรพวกนี้นะครับก็ออกมาโพสต์ Facebook วิจารณ์เหมือนกันนะครับว่าทางโค้ชก้างเนี่ยไปเขาเรียกว่าสัมภาษณ์แล้วก็กระทบเขานะครับว่าบรรดาแข้งเก่าๆที่ไม่เรียกมาติดทีมในเที่ยวนี้นะครับก็เนื่องจากหมดสภาพแล้วบางคนเนี่ยอายุขึ้นเลข3ไปแล้วด้วยนะครับซึ่งทำให้ก็เดือดดาดเลยนะครับสำหรับบรรดาอดีตแข้งซีเนียร์ที่เขามองว่าเขายังสามารถที่จะช่วยทีมชาติได้นะครับถ้าหากได้มาเล่นซีเกมก็คงมีผลงานที่ดีกว่านี้นั่นเองนะครับก็ ปรากฏว่าโค้ชก้างเองก็ไม่เรียกมาติดนะครับซึ่งทำให้ก็ตกรอบซะอย่างนั้นเลยนะครับล่าสุดทางโค้ชก้างเองก็ไม่ได้มาตอบโต้เรื่องนี้นะครับเรื่องดราม่าดังกล่าวนะครับโดยก็เพียงแค่ให้สัมภาษณ์เรื่องของความพร้อมที่จะเจอกับกัมพูชาในเกมนัดชิงที่3นั่นเองนะครับโดยทางโค้ชก้างบอกว่าทัพชบาแก้วในเที่ยวนี้ต้องมีเหรียญกลับบ้านให้ได้นะครับเพราะเนื่องจากฝั่งเจ้าภาพเนี่ยที่ตนเองได้ยินมาเนี่ยเขาก็อยากได้เหรียญทองแดงนี้เหมือนกันนะครับซึ่งเชื่อว่าเกมน่าจะเดือดแน่นอนนะครับไม่มีใครยอมใครนะครับอีกครั้งเกมนี้น้องๆแข้งสาวไทยเนี่ยน่าจะคลายความกดดันไปแล้วครับเพราะว่าในรอบก่อนมันกดดันนะครับก็เชื่อว่าจะกลับมาฟอร์มดีแน่นอนในเกมนี้แล้วก็จะคว้าอันดับที่3ให้ได้นะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกเลยว่าต้องรอดูนะครับว่าอนาคตของโค้ชก้างจะเป็นอย่างไรหลังจบซีเกมเที่ยวนี้นะครับเพราะว่าทำผลงานได้น่าผิดหวังแล้วก็น่าติดตามอย่างมากสำหรับวงการฟุตบอลหญิงที่โอ้โหชั่วโมงนี้ เขาเรียกว่ากลับไป นับหนึ่งใหม่แล้วนะครับไม่ใช่ติดลมบนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับก็รอดูว่าทิศทางจะเป็นอะไรยังไงต่อไปนะฮะก็รอติดตามแล้วกันนะครับนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุบรัชยาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ